สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านค่ะ มื้อนี้จ่าป้อมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้องมาวินค่ะ เด็กมีเซนส์ค่ะ หยิบลอตเตอรี่ให้ยายเนาะ ถืกมาหลายงวดแล้วค่ะ หยิบให้ห้าใบก็ถืกทั้งห้าใบค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ได้ยินว่าน้องมาวินนี่เพิ่นบอกเลขค่ะ สองโตแล้วก็สามโตเนาะ บอกแค่ครั้งเดียวค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของน้องมาวินสิเป็นตัวใด เดี๋ยวไปสอบถามนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไปค่ะ ไปติดตามตัวเลขน้องมาวิน เด็กมีเซนส์นำกันค่ะท่านผู้ชม บอกค่ะ จับลอตเตอรี่ให้
จับลอตเตอรี่
ครับ
ว่าหันเพิ่นก็บอก 268
ว่าหันบ่คะ เพิ่นเว้า ค่ะ เพิ่นเว้าเทื่อเดียวเลยบ่
เพิ่นเว้าเทื่อเดียว เพิ่นบ่เว้าอีกเลย
ครับ 68 เพิ่นว่า
บ่ ที่แรกเพิ่นบอกบ่าวแอมว่า 68 ตัวเดียว
68
เพิ่นก็ยกมือ
เพิ่นก็ยกมือขึ้นสองนิ้ว
บาดนี้พอจะไปยกขึ้นสองนิ้วจังซี่
จะจับใส่กันเอาครับ
จับใส่กัน
บาดนี้บ่เว้าเลย มิดเลย
บ่ มิดเลยบัดนี้
268
อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ
มีแนววงปาก
พู้นค่ะ น้องมาวิน อ่ะ ยกแต่มือขึ้น
ต้องถามเทื่อเดียว ต้องถามเทื่อเดียวนะครับ
แล้วก็เว้าเทื่อเดียวเลย บ่ปากอีกเลย
ถามน้องนี่นะนี่
น้องแยม
แยมบ่บอก
น้องแยม
หน่อยค่ะ
แล้ว
เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้แล้วบ่ครับน้องแยม
ยังบ่จับเลย
บ่ได้จับให้
แต่ว่าตัวเลขที่น้องมาวินเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นเด็กมีเซนส์ จับลอตเตอรี่ให้ถืกหลายใบอยู่ค่ะ สี่ใบห้าใบพุ้น
สองตัวล่างก็ได้เนาะ
แต่ว่าน้องมาวินนี่เว้าครั้งเดียวเนาะ ตัวเลขเนาะ
เพิ่นบอกแล้ว อย่าถามหลายเทื่อนะครับ
บอกเทื่อเดียวเท่านั้น
สวัสดี FC หน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับหน่อยครับ
น้องมาวินครับ อู้ เก่งหลาย อยู่ ป.ใดครับนี่
เก่งหลายค่ะ
อนุบาล 3 ครับ FC โอ้ กำลังหัดเว้า
อนุบาล
แต่ว่าเพิ่นเพิ่งเว้าได้ตอนประมาณอนุบาลใดป้าแย้ม ได้ยินว่าเพิ่นเว้าบ่เป็นเลยเด้
นั่นล่ะกำลัง นี่ล่ะกำลังปีนี้
ปีนี้กำลังหัดเว้า
กำลังหัดเว้า
เว้าเก่งกำลังปีนี้
ครับ เอา
ตอนที่บ่าวแอมถามเพิ่น เพิ่นบอกตัวใดก็บ่าวแอม
68 ครับ
โอ้ 68 เนาะ บาดนี้ก็เงียบเลย บ่ปากเลย
เงียบเลย เอา เอาซ้ำนี่เนาะ FC เนาะ เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้แคปหน้าจอครับ
เอาน้องมาวินสวัสดีครับหน่อยลูก
มาถ่ายรูปกันเด้อ
โอ้ย
เอ้ย สวัสดี น้องมาวิน ถ่ายรูปก่อน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เว้าครั้งเดียวค่ะ
อายุเท่าใดก่อนนะ
อายุอยู่อนุบาล 3 ก็น่าจะประมาณ 6 ขวบเนาะป้าแย้มเนาะ 6 ขวบ 5 ขวบ 5 ขวบ
5 ขวบ พอตะเว้าเป็น
ค่ะ บอกครั้งแรกนั่นบอก 68 บอกครั้งเดียวเลยค่ะ บัดนี้ก็เงียบไปเลย พอถามว่าเลขสามตัวนี่ตัวใด เพิ่นก็ยกนิ้วขึ้นจังซี่ค่ะ สองนิ้วขึ้นจังซี่ แม่น ก็คือ
268
น่าจะ 268 เนาะ โอ้ย ค่ะ น้องมาวินเด็กมีเซนส์เพิ่นก็เคยจับลอตเตอรี่ให้ยายเพิ่นถืกแล้วห้าใบว่าซั่นค่ะ เดี๋ยวจะลงตัวเลขให้ FC แคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขของน้องมาวินเนาะ ค่ะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขของน้องมาวินค่ะท่านผู้ชม บอกเลข 68 เนาะ เลขสามตัว 268 ค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่นเว้าครั้งเดียวเนาะ เว้า 68 ครั้งเดียว ถามจั่งใดก็บ่ปากเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ถามตัวเลขแล้วว่าสามตัวมีบ่ เพิ่นก็ยกมือเนาะ สองนิ้วขึ้นค่ะ น่าจะเป็น 268 เนาะ หรือถ้าท่านผู้ชมบ่มักสามตัวก็เอาสองตัวก็ได้เนาะ 68 ค่ะ โชคหมานกับเลขของน้องมาวินค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆ อยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะ มื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้าง แล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง หนวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่ คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็ส่ำว่ามีที่ไปบูชเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใช้ส่วนตัวในวิธีว่าในเข้ามาในบ้านในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำมานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอา นอกหั้นดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ